สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับเวลาคือเก้าค่ะพี่น้องคะมาค่ะวันนี้ค่ะสองคนได้ไข่ลูกเป็ดเวียดนามค่ะพี่น้องค่ะมาเลยค่ะ ตุกบกินโตเลยค่ะพี่น้องค่ะ ซอสตัวออก นี่ ตักน้ำจิ้มข่า ราดลงไปแบบนี้เลยค่ะพี่น้องมาดู อืม อืม อืม
มาครับ
อืม อร่อยมาก
จริงหรือเปล่า
ไข่ขาวสิ นึบนึบกรุบกรุบ ไข่แดงมันมัน แซ่บ
มาครับ
อร่อย อร่อย มาไข่ขาวกรึบๆดีเนาะ เคยกินอยู่ทีนึงกินแหลกๆกำลังงงอันนั้นกับบ่มักอันนี้กับบ่มัก เนาะ อู้ แซ่บ กินกับผักแพรวหอมๆ นี่ไข่ขาวเป็นสีแข็งแข็งกว่าไข่ขาวปกตินะพี่น้องแต่กินไปกรึบๆดี โจกใส่น้ำจิ้ม แบบนั้น
เต็มปากเต็มคำดีดีครับเนี่ย
สั่งมา20หน่วยแต่ว่าไม่4หน่วยเหมือนเพิ่นไม่ทันได้เป็นแบบนี้นะพี่น้อง ก็เลยไปเอาขึ้นมา
มาครับแซ่บๆนำกัน อืม
อยากกินน้ำจิ้มเขาอีก
อืม
ใส่น้ำจิ้มลงไป น้ำจิ้มแซ่บมาก
เข้ากันดีดี อืม
น้ำจิ้มข้าวให้เองพี่น้อง
คนอะไรก็ไม่รู้ทำอะไรก็อร่อยไปหมด
ข่อยเป็นห่วงใจว่า จะเป็นคนยองกิน
อืม
ตัวหน่อยๆไผว่ากินก็เอาออกค่ะพี่น้องคะกินแต่แบบนี้คือตุกก็ได้ ไข่มันแซ่บดี หากแต่ว่าคนเห็นก็สิย่านตัวน้อยเพิ่นนั่นล่ะ ตอนแรกตุกเห็นตุกก็ย่านอยู่เดี๋ยวนี้เซาย่านแล้ว มันแซ่บ ย่านของแซ่บ <laughs> อดเด้อ นั่นล่ะ ไข่ลูกเป็ดไข่ลูกจังสินะ มีโปรตีนหลายคือไข่ธรรมดาอยู่บ่พี่น้อง หรือว่ามันเป็นโตมาสิเบิดอันโปรตีนมันสิน้อยลง โอ้หน่วยนี่แกะยากเปลือกมัน คลุก สดน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ
ต้องขออภัยคนที่ไม่กินแนวนี้ด้วย
ไปว่ากินกับขออภัยนำค่ะพี่น้องค่ะ Radish
น้ำจิ้ม ฉ่ำๆเลยครับเนี่ย
จบ อุ้ย โดนลง แซ่บมาก เดี๋ยวขอเพื่อ น้ำ ตัวนี้เป็นไงเป็นตัวอยู่
บอ
เหมือนไม่ทันเป็นหรอก
แต่เหมือนจะอร่อย
บอก อันนี้ <coughs> ก็เหมือนไม่เป็นนะเธอ
ใช่ป่ะ
บอกหูกันแกะเบิ่งก่อน แกะไม่ทันเห็นดอกว่าหรอ พี่น้องคะ มาเสื่อมแกะอยู่ทางขาอยู่นี่ นี่ให้เธอ ให้ล่ะ สิออกบ่เอ้า น้ำเพิ่นเยิ้มๆสดดังจั่ว หอมบ่
หอม
หอมคือไข่เนาะ เขาจะบอกแล้วยังแล้วพี่น้องคะ จำนี่ก่อนดีกว่า ให้พี่ให้ละเรากินไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มือเราเปื่อนพี่น้องขออภัยนำ